น้องแมนบ่ได้ขึ้นเวทีเด้อครับเป็นพระแล้ว ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงก็ไปเพ่นไปจังหันก็ได้ครับผมปัจจัยนั้นไปที่หลัง ครับผม ครับฟังล่ำจะก่อนหนึ่งครับมวนก็มวนกับอดสาฟังเอาเด้อพี่น้องลูกหลานบ้านเจ้าของยอมรับว่าเป็นคนที่เสียงก็ดีครับผมเสียงก็ดีครับ ครับผม สายพยมลมตาล คันสำเนียงบ่หวานถ้าคุณท่านอย่าเฝ้านาย เสียงเงินล้านสาย ของคุณยายแต่เข้า เราย่องของละมุน คะนิ่งหาแต่ว่าวุ่น ย้อนความคุณมาทับเคยอกหักกันลวงหลอกผมลงลิ้น ต่างกันยินดีด้วยถ้วยชีวาตั้งตอง หากกันอยู่แต่หากว่าบ่พอเดือน เขาเงินน้อมือลอย ไปน้ำจอย ปล่อยพี่ชาย ให้นอนหลับ ตื่นตันใจครับผมเห็นพี่น้องไม่ยินดีในงานของน้องแมนขาดตกบกพร่องอีอย่างน้องแมนรับไปแต่เพียงผู้เดียวเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ